มาเบสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมมากเลยค่ะ
ไปค่ะเตรียมพร้อมมากเลยค่ะ
ดีสักครู่นะคะเดี๋ยวขึ้นเครื่องนะคะดิฉันจะทำหน้าที่เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ
นะคะ เอาเราเอา นะคะ
ดูแลผู้โดยสารนะคะจาก Dodeecare ค่ะ
โอเคค่ะ
ดิฉันเต็มที่มากๆในวันนี้
สายการบินอะไรนะคะแม่คะ
สายการบิน
ดูดีแคร์แอร์ไลน์ได้ไหม
Dodeecare Airline ค่ะ
ได้ไหมใช่ไหมและอีกสายการบินหนึ่งก่อนหน้านี้สายการบินอะไรนะคะแม่
ค่ะ เรนูนครแอร์ไลน์ค่ะเพราะว่าเราจะไปนครพนมกันนะฮะใช
เรนูนครแอร์ไลน์ อ๋อโอเค่ชื่อเหมือนรถทัวร์ยังไงสักอย่างหนึ่งนะคะ
เอาตายแล้วดูซิโถคนเราเป็น airline นะคุณนายบอกว่าเหมื
เหมือนรถทัวร์โอเค
อนรถทัวร์ หมดกันเลยอ่ะวบลงมาเลย
โอเคแม่วันนี้เราจะไปไหนคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปนี่แหละค่ะนมัสการสักการะนะคะที่พระธาตุพนมมาจังหวัดนครพนมเราต้องไปกราบนะคะ
โอเคค่ะ
ที่พระธาตุพนมเดี๋ยววันนี้คุณนัทจะนำทีมพวกเราไปจ้ะ
วันนี้นะคะทีม Dodeecare นะคะนำทีมโดยนัทนะคะแล้วก็แม่ตั๊กนะคะวันนี้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะไฮ
เดี๋ยวนะคะ
อุ๊ยโทษค่ะลืมไป
อ๋อขอโทษค่ะ
อยู่ในสนามบินลืม
นี่ค่ะนี่นะคะสวัสดีไม่เป็นไรสวยอยู่แล้วค่ะแม่
ค่ะ
แม่ไปไหนนะ
ชีวิตนางไม่มีความสุขถ้าไม่มีแป้งตลับแดงนะฮะ
คุยแต่หันหลังได้
นี่นะคะแม่บอกหน่อยค่ะวันนี้เราจะไปไหนคะแม่คะ
วันนี้นะคะเราจะลงเครื่องกันที่
นครพนม
นครพนมก่อนไปไหว้พระธาตุพนมก่อนนะคะแล้วก็ไปที่
ค่ะ
พญานาคที่อยู่ริมน้ำเขาเรียกว่า
บึงโขงหลงใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
แล้วบอกว่าไปมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พญาศรีสัตนคราช
บึง ชื่อยาวฉัน
โน
ไม่ได้จำฉันไม่ได้กลัวพูดผิด
เนี่ยเพราะไม่ได้เติมแป้งอะขาดแป้งเลยแบบเบอร์นิดนึง
ขาดแป้ง บึงโขงหลงนะพรุ่ง
บึงโขงหลงเราไปพรุ่งนี้
นี้จ้ะ
แต่วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุพนมก่อน
วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุพนม
เรา
ห่มผ้า
ห่มผ้าเสร็จแล้วเราก็บวงสรว
บวงสรวงด้วย
งเสร็จเราก็ไปที่ พูดอีกทีพญาศรีสะ
พญาศรีสัตนคราชนะคะโอเค
ถูกต้อง ชื่อท่านยาว
ชื่อท่านยาวแม่ไม่ได้เติมแป้งแม่จะลืมนิดนึงนะคะ
แม่ลืมนิดนึง
หมอให้ลดคาร์โบไฮเดรต
วันนี้เราสองที่นี่เราจะบวงสรวงกันก่อนเราก็เข้าที่พักแล้วพรุ่งนี้เราเตรียมตัวเพื่อจะขึ้นนาคีก่อน
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้ขึ้นนาคี
อ่าฮะ
มาลืนขึ้นนาคา
อ๋อ
เราจะขึ้นกันแบบว่า ยังมีความสุข เดี๋ยวเราก็รู้ ว่าเราจะสุกหรือดิบ
ฉันไหวฉันไหว
ไหวทุกคนไหวอยู่แล้ว
ฉันไหวไหวไหวไหมฮะ
ถ้า
แน่นอนสิคะแม่ไหวอยู่แล้ว
อย่าให้อายคนอายุ94ขึ้นมาแล้วค่ะวันนั้นไปเจอ
แล้วเป็นไงคะ
อุ้ย
นะ
ไหวเขาก็ใช้ไม้เท้าขึ้น
อ๋อ
แต่ทุกคนก็ช่วยกัน นางขึ้นได้94นี่สุดยอดแล้วตั๊ก
โอ้
พวกเราจะอายเหรออายไหมอะ
โอ้ถ้า 94เนี่ยถ้าเป็นพวกเรานั่งเล่นขี้แล้วนะฮะ
เพลินน้ำลายใช่เล่นขี้แล้วก็ไม่รู้อะไรอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้เก่งเนาะ 94 ยังขึ้นได้เจ๋ง
ใช่ค่ะ
สุดยอด
มากอะเจ๋งมาก
ทำให้เรามีพลังวันนั้นนะเพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นได้หมดจ้ะ
ค่ะ นะคะละค่ะ
เราจะ
แต่วันนี้บอกก่อนค่ะบอก
ไปขอปู่
ใช่ค่ะ
ไปขอปู่นะคะ
ค่อยๆเพิ่มเลเวลนะพี่นัทนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเบาๆก่อนเนาะ
นะ จ้ะ
ค่ะ
ละค่ะก็นะวันนี้เดี๋ยว
แต่ว่าพรุ่งนี้จะมาใส่ตีนแบบนี้ไม่ได้นะขึ้นนะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ติดตาม ติดตามนะพวกเราจะพาไปมูที่ไหนบ้างนะคะถ้ามูต้องมูให้สุดตามเด้อ
ตามกันเลยนะคะ
ตามเด้อ
เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะนครพนมนะคะวันนี้นะคะวันนี้นัทและพี่ตั๊กนะคะ
กรรมเครื่องเทวตาปีเครื่องกิยบูชา แด่เทพเทวดาเจ้าทั้ง
มา
ทำพิธี
บวงสรวงทำ
หลายทั้ง
บวงสรวง
พิธีบวงสรวงนะคะที่วัดพระธาตุพนมนะคะ
19 ชั้นพรหม 16 ชั้นฟ้า
ก็วันนี้นะเราได้นำดูดีแคร์นะคะ
15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล21 ภูมิธรณี
มา ทำพิธีบวงสรวงนะแล้วก็
สิ่ง
ก็เป็นสิริมงคล
มา
ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
เนาะ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
หลายทั้ง
ให้กับสินค้านะคะ
36 ภูมิ
เพราะว่าเรามีการใหญ่รออยู่นะพี่ตั๊กเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันสถิตสถานยังเมืองนครพนม
เราจะกระจายดูดีแคร์ไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้อง
อันมีองค์พระธาตุพนมเป็นกกเป็นเข้า
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะอ่ะติดตามกันนะ
เดี๋ยวเราจะตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ
มีพระยาศรีสัตนาคราช
ใช่เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานกันนะพี่ตั๊กเนาะ
ครับผม
พระเสื้อเมือง ปัจฉิมายะ อุตรายะ
วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงที่เจติยา
ต้องเอาน้ำอีกไหมคะ
ซองใส่พระค่ะ
แม่ให้แม่ตาขอแม่ใบสีขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ ได้จ้ะ ตอนเย็นน่ะจะสวยมากแต่จะเอาตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ
มา
แม่ใบสีที่แค่พนม
ลมโอ้ยลมเพิ่งมาค่ะ ดีมากเตรียมสวัสดีค่ะขณะนี้นะคะ ทีมงานของเรานะคะไม่ไหวแล้วนะคะไฟไหม้หลังจากไฟลุก เราห่มผ้าพระธาตุพนมเสร็จนะคะแล้วก็บวงสรวงเสร็จตอนนี้ขอกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะเบาๆนะคะ
ส
นี
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วับมาเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วที่ลาน
วับมาเรียบร้อยแล้วถึง ค่ะ รานสีสะสีอะไรนะ
<laughs> ลานพญาศรีสัตตนาคราช
เด็กชื่อยาว
จังหวัดนครพนมนะคะเราวับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เก่งมาก
ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคุณแม่
นี่ค่ะ
สวยมากต้องบอกเลยไฮมาเป็นครั้งที่3แล้วตรงเนี้ย
สวยมากนะคะนี่เห็นไหม นะพี่ไฮมาเป็นครั้งที่3 แล้วนะคะ
ครั้งที่ 3แล้วดู
สำหรับ
ต้อง
สิสวยมากเลย
พี่ตั๊กครั้งแรกอ่ะเนี่ยแค่
ใช่พี่ตากับพี่นัทนี่ครั้งแรกนะคะ
ออกครั้ง
ค่ะ
ต้องครั้งแรกนี่แหละต้องขอบพระคุณพี่
แรกใช่ไหม
โอ้ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
ไฮมากๆนะคะที่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้เราสองคนได้มีโอกาสมาได้ บวงสรวงนะมากราบ่สักการะนะคะในวันนี้นะคะ
ใช นะคะ แล้ววันนี้เราเตรียม
แต่ทุกคนอาจจะเห็นในรูปหรือในคลิปอะไรก็ตามนะแต่ใช่ไหมว่าแล้วพี่ตั๊กกับคุณนัทมาเห็นของจริงตรงนี้
นะคะ
สวยมากขลังขนลุกเนาะใช่
ขลัง ขลังแล้วดูขนลุกมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้เราจะบวงสรวงและจะเห็นบวงสรวงไปพร้อมๆกันนะคะเรามีนางรำด้วยนะวันนี้เรามีนางรำและบวงสรวง
ไหมคะพี่อา เดี๋ยวเราจะรู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์นางรำท่านใดอี่กบ้างนะอาจ
ใช
ครับผม
<laughs>
จะเป็นพี่ไฮหรือแม่ตั๊กนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นนางรำVIP
เออ นะจ๊ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราไปบวงสรวงตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยการบวงสรวงนะค
จ้
ครับผ
ะ
า
ม
เครื่องบวงสรวงค่ะ เผือกหมายถึงอะไรเพื่อนถาม
อ๋อ ก็เจริญงอกงามไงคะ
เผือกเจริญงอกงาม
เจริญงอกงาม ก็คล้ายๆ
โอ้โหลูกเอ้ยแม่บอกแล้วไงว่าพอเรามาเห็นเนี่ยครั้งแรกคุณนัทก็ครั้งแรกเหมือนกันที่องค์พญาศรีสัตนคราชนะ แบบมีความขลังและมีความขนลุกแล้วเมื่อกี้วันนี้เนาะเป็นบุญของเราสองคนเนาะได้รำถวายเนาะ
เป็นบุญของเรามากๆได้รำถวายใช่นะคะนั้นและพี่ตั๊กนะคะรู้สึกปลื้มปิตินะพี่ตั๊กเนาะได้รำถวายปู่นะคะ
ดูที่เราได้รำกันครั้งแรกอ่ะแล้วไม่เคยได้ซักซ้อมเสียงมีแต่คนบอกว่าอุ้ยแต่แล้วเหมือนซ้อมกันมา
ใช่ ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเราสองคนก็ปลื้มปิติมากๆนะคะที่ได้มาบวงสรวงแล้วก็ได้มารำถวายปู่นะคะเราก็สองคนเนาะ ก็ขอพรนะคะแล้วก็ความสำเร็จใดๆนะพี่ตั๊กเนาะก็ขอมอบส่งถึงกับลูกค้าดูดีแคร์และตัวแทนจำหน่ายของเราทุกๆท่าน
คือมาทำบุญแล้วก็เราเอาบุญมาเผื่อกับให้กับ
เราเอาบุญมาใช
ตัวแทนแล้วก็ลูกค้าทุกคนด้วยเมื่อกี้
่ บุญมาฝากบุญมาเผื่อนะคะ
ที่รำอยู่ลูกเห็นอะไรกันไหมเห็นไหมคุณลูกไหมเห็นบอสเราไหม
โอเคครั้งแรกนะคะไม่มีการเตรียม
แล้วไม่ใช่อะไรนะ พี่อึ้งเลยอ่ะแล้วพี่ตั๊กอึ้งเลยนะที่แบบคุณนัทรำแล้วรำสวยสวยมากๆเลยแล้วมันไม่แค่นั้นนะสิ่งที่คุณนัทรำไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าทำไมฉันน้ำตาไหลทำไมฉันปลาบปลื้มฉันแบบรู้สึกปิติแล้วพี่ตั๊กก็หันไปทุกคนที่นั่งอยู่ในพิธี ทุกคนร้องไห้หมดเลยพี่ตั๊กก็ร้องไห้มันเป็นการร้องไห้ที่แบบพี่ตั๊กกั้นไม่อยู่นะพี่ตั๊กปล่อยไป
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะเป็นความเชื่อเป็น
ตรงนี้ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณน้าทำไปเกิดจากพลังศรัทธาในพระองค์ท่านนะ
ใช่เนาะใช่ใช่นะคะ
โอ้ยขนลุกขนลุก
เนื่องมาจากความศรัทธานะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ที่เกิดขึ้นขอให้รับชมแบบใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าเราสองคนคือมาด้วยความศรัทธานะคะ
ศรัทธาจริงๆ จ้า
ที่มาบวงสรวงพระองค์ท่านเนาะมาบวงสรวงองค์ปู่นะคะเอาละค่ะนะคะวันนี้ก็เราสองคนนะพี่ตั้งเนาะ
ครับ เนาะปลื้มนะ
ปลื้มปิติมากๆนะคะใช่เรานำดูดีแคร์เนาะเพราะวันนี้ว่าเรามีการใหญ่นะคะเพราะว่าเรามาขอพรปู่เนาะแม่เนาะเพื่อให้ดูดีแคร์ของเรานะคะจะเป็นแบรนด์ที่จะส่งตรงถึงผู้บริโภคทั่วประเทศในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้น
ปลื้มใจวันนี้ปลื้มใจมีความสุขมากๆค่ะ ค่ะ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำการใหญ่เราต้องมาบวงสรวงใหญ่ขอพรนะคะขอพรใหญ่กับปู่เนาะแม่เนาะ
นี่ แบรนด์เราเป็นแบรนด์แรกนะเท่าที่มีในตอนนี้นะในท้องตลาดเลยนะเป็นแบรนด์ที่ได้รับ
Dermatology Test นะคะหรือว่าผ่านการทดสอบนะคะจากสถาบันแพทย์ผิวหนังนะคะว่าเราผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราตั้งใจทำจริงๆเนาะแม่เนาะเราตั้งใจทำแบรนด์ของเราออกมาสู่คนไทยนะคะอยากให้ผู้บริโภคนะคะให้คนไทยได้ใช้ของดีในราคาที่เอื้อมถึงนะคะยังไงนัดกับพี่ตั๊กฝากดูดีแคร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ระคายเคือง เนาะ ค่ะใช่
คนไทยทุกคนด้วยนะคะ
เราภูมิใจนะถ้าเกิดว่าแบรนด์ดูดีแคร์ของเรานะจะเป็นอีกหนึ่งในสินค้าที่คนไทยภูมิใจและคนไทยได้ใช้กันทุกบ้านและคนไทยใช้แล้วมันออกมาดีใช้ดีและราคาเอื้อมถึงจะเป็นสิ่งที่เราสองคนภูมิใจมากๆเลยนะครับ
ภูมิใจมากๆเนาะแม่เนาะเอาล่ะค่ะ
อย่าลืมนะไปดูผลิตภัณฑ์ดูดีแคร์นะคะตอนนี้ทั่วประเทศเลยและบนกล่องมีเขียนว่าออร์แกนิก
ใช่บนกล่องนะคะเราก็จะมีเขียนว่าออร์แกนิกแล้วก็ dermatology test นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาบอกนะคะในไม่ช้านี้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างในช่องทางออฟไลน์นะคะ
ใช่ เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้นะคะ บาย
พรุ่งนี้เหรอ
อ๋อพรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ติดตามชมต่อไป
จ้า จ้า
adventure ต่อไปของเรา
พรุ่งนี้ เราสองคนจะไม่ได้อยู่ในชุดนี้แล้วฮะ
เราจะแปลงร่างโดยเฉพาะพี่ตั๊กจะแปลงร่างนะคะจะไม่ใช่อยู่ในชุดแอร์โฮสเตสนี้ต่อไปนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวติดตามชม episode ต่อไปในวันพรุ่งนี้โอเคค่ะ bye สวัสดีค่ะ
วันนี้บ๊ายบาย